10 นิ้วพนมน้อมเกตกราบก้มมานาสการ สุเมธาจารย์ประสงค์อีสานจากขานไกวิสุทธิสงฆ์เป็นอุเอกองค์ธรรมวินัยสืบศาสตร์พระไตรแห่งยุคสมัยเถราจารย์สงฆ์ผู้แตกฉานด้วยปัญญาญาณแจ้งสองสิกขาทั้งสองคันธาธุราวิปัสสนา พมมาจารีถวายชีวิตพระศาสดา ปฏิปทาสองทางปัญญาวินัยนิกร สุดแสนอ่อนสอนย้ำเพิ่นเทศสอนแสดงธรรม กล่าวด้วยถ้อยคำนำอมฤตสุนจิตใจ โชติปัญโยมหาเทโรผู้เฮืองใส จันทารังแจงวิสุทธิแสงมณีอำไพ ส่องดาวแดนใดสว่างไปไกลถึงอินพรหม อันอัคยมบรมธรรมานุสาสนีทั้ง84,000แจ้งแจบคดีทั้งโลกธรรมพระ